ค่ะ นี่เจ้าของนาเนาะค่ะ ปีที่แล้วเพิ่นก็ใช้เนาะค่ะ แม่นบ่ค่ะคุณแม่
จ้า
สวัสดีค่ะ
แม่นอยู่ค่ะ ว่าได้ผลปีนี้ก็เลยได้ใช้อีกค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะ เพิ่นก็ใช้
หมากข้าวดีดี
ค่ะ ได้หลายปานใดค่ะแม่ ปีที่แล้ว
ออกหลายตันอยู่ค่ะ ออกหลายกว่าเก่าหลายตันอยู่
น่ะ ปีนี้คิดว่าสิได้จังใด เบิ่งดูงามคักๆ ค่ะ ข้าวเนาะ ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ข้าวว่ามันดีกว่าปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ นี่เพิ่นบำรุงไว้แล้วเนาะค่ะ ปีที่แล้วนี่เพิ่นได้จักว่าจักรถเนาะค่ะ ปีนี้เพิ่นก็สิมา อันนี้แหละค่ะ ปีที่สองเนาะค่ะ เพิ่นสิใช้ค่ะนี่ นี่ค่ะ บ่แม่นมีแต่ท่งนี่เด้อค่ะ ท่งบ้านอีก แล้วก็ท่งพุ่นอีกเนาะค่ะเนาะ อยู่มหาสารคามมันก็ยังมีอีกแม่นบ่แม่ เออ ตัวพุ่นก็สิได้ไปฉีดเนาะ
จ้ะ
เออ ดีคักบ่ตัวนี้
ดีคักอยู่ค่ะ
เออ สุดยอดเลยแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ แม่นค่ะ
เออ นี่แหละค่ะ
ดีจนได้ใช้อีกแล้วค่ะ
เออ นี่แหละค่ะ
ดีคักค่ะ
เว้าเพื่อความมั่นใจนะแม่
จ้ะ มั่นใจอีหลีค่ะ
ถ้าผู้ใดอยากใช้
เพราะว่าค่ะ ถ้าไผอยากใช้อยากทดลองกะ
ติดต่อเบอร์โทรแม่
ติดต่อเลยค่ะ
แม่นะ
ติดต่อเบอร์แม่เลย เบอร์หยังบอกเลย
084
เออ
829 1596 ค่ะ
ค่ะ แม่หยังเนาะค่ะ
แม่บุษราค่ะ
เออ บ้าน
บ้านคำบอนค่ะ
ค่ะ บ้านคำบอน ตำบล
ตำบลหนองหมี
หนองหมีเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ผู้ใช้จริงยืนยันเลยบ่แม่
จ้า ยืนยันเลยค่ะ
ค่ะ ไผอยากติดต่อเนาะค่ะเนาะติดต่อนำแม่บุษราก็ได้เด้อค่ะ
จ้า
หรือจะติดต่อแม่แต้วก็ได้ค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ 0890431363 ค่ะ ติดต่อกับแม่แต๋วก็ได้ค่ะ เนาะค่ะเนาะ ยืนยัน คำยืนยันค่ะ นี่ล่ะ เพิ่นสิใช้ต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่ะ เพราะว่านาเพิ่นงามค่ะพุ่น นี่แหละค่ะ อันนี้มื้อนี้คือแม่แต๋วสิมาบำรุงเนาะค่ะเนาะ กับพ่อกุมภาค่ะ โอเคค่ะ
บ่ทันถึงอาทิตย์เลย
พอดีค่ะ ส่ำนี้เนาะ
6 มื้อ